พี่ขอจันทำดีๆนะเดี๋ยวมันก็ล่นนะลูกให้พี่ณโมทำก็ได้
พี่ทำเองมา
อุ้ยร้อนร้อนร้อน
ร้อน
แม่บอกแล้วว่าร้อน <laughs> พี่ณโมระวังร้อนนะ เฮ้ยขอจะไม่ตอกแล้วค่ะ
หนูแค่ให้หมดแม่หนูแค่ให้
เดี๋ยวขอจานพี่ขอ
กินให้หมดก่อนแล้วค่อยทำใหม่
หมด โอเค แล้วก็จะกินหน่อยนะ
แม่อันนี้เอาไหมเนี่ย
เอ้า
ร้อนร้อน
ไม่ร้อน ไม่จับร้อนก็ไม่เป็นไร
ขอจะร้อนเป่านะคะเป่าด้วยนะคะ